ในลักษณะนี้อย่างเพลงปะการังเห็นนะปะการังมันก็รูปนี้ นะ เห็นนะคืออย่างแรกเลยเราต้องฝึกช้าๆนะครับเราอย่าไปรีบเร็วๆใช่ไหมถ้าเราอยากเล่นตรงนี้เราก็ ต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราจะเล่นคู่นี้คู่สายที่4กับสายที่1แล้วเราจะเล่นสเกลของคีย์อะไรเราต้องรู้ด้วยใช่ไหมถ้าไปคีย์ A ฮะ A ก็ตรงนี้แล้วก็ เห็นไหมนี่สเกลของ A แล้ว โอเคถ้าเราจะเล่นเพลงปะการังใช่ไหม แล้วเราจะเล่นกีตาร์ตัวเดียวอย่างเงี้ย เราต้องจำให้ได้ก่อนว่ามันเดิมๆมันเล่นยังไงแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้อย่างเงี้ย หรือเรามีกีตาร์2ตัวไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไรยิ่งเล่นง่ายนะครับอย่างเพลงนี้ เราก็เห็นนะ ถ้าเราจะเล่นใส่คอร์ดไปด้วยก็เราก็ต้อง cover นะ โทษทีหลงไปนิดนึง เห็นนะ ลักษณะนี้ถ้าเราอยากจะเล่น cover เราอยากจะมีคอร์ดด้วยใช่ไหมทีนี้มันมีให้สังเกตนี่คือ A เราเห็นนะ เสียงตรงนี้เราสามารถวางคอร์ดแบบนี้ได้ คอร์ด A ได้เลย แต่เราเล่นลักษณะนี้เห็นนะ ทีนี้พอไปที่ E นะคอร์ดถัดไปมันไปที่ E ตรงนี้เราสามารถที่จะลงแบบนี้ได้นะ ถ้าเราอยากจะเล่น หรือเราแค่นี้ โดยที่เราไม่ต้องไปเล่นสายที่5ก็ได้เหมือนกัน นึกออกไหมงี้ นะ แต่เราก็ต้องให้เราคล่องสักนิดนึง นะ โอเคจะไม่ย้ำนานนะครับ ให้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆว่าลักษณะของสเกล คู่8มันเป็นยังไง เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับลองไปวางนิ้วไปฝึกช้าๆดูเราจะฝึกแบบว่าไปทีละช่องแบบนี้ก็ได้อย่างนี้ ติดกันเลยก็ได้อย่างนี้ เห็นนะ หาความเคยชินของมือก่อน ทีนี้ถ้ารูปนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะ ให้นิ้วมันเกิดความเคยชินก่อนนะครับทีนี้พอเริ่มชินเราก็สามารถที่จะใส่อะไรเข้าไปได้ เดี๋ยวเจอกันในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ